ปลากิมเป็นปลาชนิดหนึ่งครับส่วนกิมเป็นเป็นเป็นชื่อ
ทุย
ผมนะครับพลตรีแสงมณีครับรับบทเป็นตำรวจร้อยเอกพลตรีเพิ่งจบมาใหม่ๆเลยแต่ว่าทำไมเป็นร้อยเอก ลิลลี่ครับ รับบทเป็นปลากิม เป็นปลาชนิดหนึ่งครับส่วนกิมมันเป็นเป็นเป็นชื่อ
ทุย เป็นขนมปะกิม
อ๋อจริงเหรอ นี่ผมไม่รู้นะเนี่ยอ๋อว่าทำไมผู้กำกับให้ผมชื่อไข่เต่าผมก็งงอยู่ ไข่เต่ากับปลากิม ผมนั่งนึกอยู่นานแล้ววันนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ยต้องขอบคุณพี่มากเลยไม่งั้นผมคงมึนอยู่อีกนานนี่ความรู้รอบตัวเลยนะเนี่ย
หนูไม่รู้
ไม่รู้จริงมาก
แต่เคยได้ยินปลากิมไข่เต่าอะไรสักอย่างนี่แหละ เป็นลูกสีเหลือง
เป็นลูกสีขาวๆกับกะทิ
อ้าวขาวเหรอ
เออ
ปลากิมก็คือขนมไง
ขนม
รู้จักไหมเนี่ย
ไม่รู้จัก
อ่าเจอเพื่อนแล้วคุยกันเองนะคุยกันเองปลากิมคือขนม
เฮ้ย เอาฝากบ้าง
ฝาก น้องพล ฝาก ฝากผู้กองพลตรีด้วยนะครับกับปลากิมนะครับให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ช่วยเชียร์ผมกับไข่เต่ากับปลากิมด้วยนะครับ
<laughs>
เห็นไหมเขาฮานะก็ช่วยเชียร์พวกเราด้วยนะครับไข่เต่ากับปลากิมนะครับ
ปลากิมกับไข่เต่านะคะ
อืม
อย่าลืมมาดูนะคะ
ครับ
ปลากิมไข่เต่า
ปลากิมไข่เต่าครับ
ไข่เต่าปลากิม
ไข่เต่าปลากิม
<laughs>
รักรักนี่วัวชนรักนี้วัวชนรักนี้ต้องชนวัว